สวัสดีครับ พบกับการใช้งาน Microsoft Office Excel เบื้องต้นนะครับ สำหรับ EP นี้จะเป็น EP 4 นะครับ การใช้สูตรฟังก์ชัน VLOOKUP นะครับ เพื่อค้นหาค่าที่เราต้องการนะครับ จากข้อมูลนะครับที่เราต้องการแสดงนะครับ ก็หมายความว่า ลักษณะของ การแสดงผลยกตัวอย่างเช่นเกรดนักเรียนนะครับเนี่ยเรา ใช้ สูตรนี้เข้าไปปุ๊บก็จะให้เขาอ่านค่านะครับ จาก คะแนนที่เรากรอกเข้าไปนะครับ ยกตัวอย่างสูตรที่เราเห็นนะครับ เท่ากับ VLOOKUP นะครับในวงเล็บเซลล์ที่กรอกค่านะครับ นั่นก็คือคะแนนที่เราต้องการให้เขาหา จากนั้นเราก็มีตารางนะครับ table ตารางเป้าหมายให้เขาว่าช่วงนี้ range เป็นยังไงนะครับ แล้วก็ คอลัมน์อ้างอิงหมายถึงว่า ให้ไปดูตรงไหนนะครับ แล้วก็ให้แสดงผลประการใดอย่างเงี้ยนะครับ นี่เรามาดูนะครับ มาดูกันเลย จะมีตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับ จะเป็นตัวอย่างการบันทึกคะแนนนะครับ แล้วก็ตัดเกรด จะยกตัวอย่างนะครับ ช่วงเกรดที่ผ่านมานะครับ เกรดยกตัวอย่างนะครับนักเรียนตัวอย่างมี 5 ตัวอย่างนะครับ เกรดออกมาได้ดีนะครับ ดี เพราะคะแนนเขาได้ 54 ทำไมได้ 54 ถึงได้ดี ก็เพราะว่าเรามีวางเงื่อนไขตัวนี้ไว้ให้นะครับ เงื่อนไขเราวางไว้ก็คือ ถ้าคุณไม่ถึงว่า 50 นี่นะ 50 ขึ้นไปได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า 0 ถึง 49 เนี่ยนะครับ ก็คือ F นะครับ 50 ขึ้นไปนะครับ ไม่ถึง 60 ก็ได้ดีนะครับ 60 ขึ้นไป ไม่ถึง 70 ก็ได้ C นะครับ เราจะมีเงื่อนไขวางนี้ เพราะฉะนั้น ให้ดูที่ไหน ให้ดูช่องคะแนนนะครับ ช่องคะแนนก็คือช่อง H4 นะครับ ว่า คะแนน H4 ได้เท่าไหร่ ให้ไปดูในเงื่อนไข เขาก็จะไปค้นหานะครับ 54 54เนี่ยเขาจะเริ่มค้นหานะครับ ปื๊ดลงมานะครับ แล้วก็ อ้างอิงคอลัมน์นะครับ เขาก็จะค้นหาเนี่ยปื๊ดปื๊ดนะครับ ค้นหาปุ๊บให้เขาแสดงผลนะครับ ตามช่อง reference ช่องที่2นะครับ ให้เขาไปแสดงผลในช่องที่ 2 ให้อ่านออกมาสำหรับ แสดงค่าผ่านไม่ผ่านนะครับ อันนี้คือสูตรนะครับ ผ่านไม่ผ่าน เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งเอาตัวนี้ก่อนนะครับ ผ่านไม่ผ่านนะครับ ดูครับคลิกเข้าไปไม่ใช่ผ่านดิ เกรด D มาจากไหนนะครับ เกรด D ได้มาจาก เท่ากับนะครับ เท่ากับ V lookup พิมพ์เข้าไปนะครับ แล้วก็วงเล็บอันนี้ก็คือช่วงนะครับ ช่วงข้อมูลที่เราต้องการให้เขาหานะครับ นี้เราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีเครื่องหมาย นะครับ เขาเรียกว่า dollar sign นะครับ dollar sign บล็อกตัว L ไว้นะครับ dollar sign บล็อกตัว M ไว้ นั่นหมายความว่าเราจะบล็อกให้เขาอ่านข้อมูลที่ L นะครับ แล้วก็ M L อะไร L 2นะครับ L 2ก็คือให้เขาอ่านค่า ที่เริ่มจากตัวนี้ถึงไหนนะ colon ก็ถึงนะถึงไหนช่วงถึง M ใช่ไหมครับ เราล็อก dollar sign ไว้นะฮะ M อะไร M ปึ๊บ M6 ใช่ไหมครับ M6 เราใส่ช่วงเข้าไป แล้วก็ให้เขาแสดงค่า เมื่อเขาค้นเจอเนี่ยนะครับ โดยอ้างอิงของจากตารางนะครับ จากตารางข้อมูลเนี่ยก็เป็นแถวที่2นะครับ เอามาแสดง แล้วก็สำหรับค่าผ่านไม่ผ่านนะครับคลิกเข้ามาปั๊บนะครับ ผ่านไม่ผ่านก็ใช้สูตร if นะครับ ใช้สูตร if เพราะว่าตัวเลือกตัวเลขคนละชุดกันนะครับ คะแนนกิจกรรมเนี่ยมีต่างหาก เช่น คะแนนกิจกรรม กิจกรรมออกค่ายอาสา คะแนนกิจกรรมหน้าเสาธงรักชาติศาสน์กษัตริย์อะไรเงี้ยนะครับ ก็ว่ากันไป ก็มีช่องคะแนนให้ คือ จะแสดงคำว่าผ่านและไม่ผ่านเท่านั้น เมื่อโจทย์เขาให้แสดงอย่างนี้เราก็ต้องใช้สูตร if ใช่ไหมครับ if ถ้าเซลล์ไหนเซลล์4ใช่ไหมครับ C4 เนี่ย C4 นะครับ ถ้า C4 มากกว่าหรือเท่ากับ 60 นะครับ ก็คือเกณฑ์ 60 ผ่านนะครับ ให้ เขา แสดงนะครับจำนวนจริง นะครับ ถ้าเป็นจริงนะครับ ให้แสดงคำว่าผ่าน ถ้าไม่จริงให้ก็คือ false นะครับ ให้แสดงค่าตัวนี้ นะครับ ถ้าตัวนี้ if and else นะครับ เอ้ย if true and false นะครับ ถ้าค่านี้เป็นจริงให้แสดงคำว่าผ่าน ถ้าไม่เป็นจริงตามนี้ก็ให้แสดงก็คือ ค่าไม่จริงคือค่า false นะครับ ให้แสดงคำว่าไม่ผ่านนะครับ เพราะนั้นจะแตกต่างกัน โอเคนะครับ จะมี แล้วเราจะมีนิดนึงนะครับ การคัดลอกสูตรนะครับ ที่บอกว่า มีเครื่องหมายอะไรนะครับเมื่อกี้ นี่ เครื่องหมายเขาเรียกว่าดอลลาร์นะครับ ดอลลาร์เนี่ย เครื่องหมาย dollar sign เนี่ยนะครับ ตัว S ดอลลาร์นะครับ US ดอลลาร์นะครับ dollar sign นะครับ ก็คือการ Copy สูตรนะครับ อันนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับ พูดถึงตอนนี้เลย การ Copy สูตรเนี่ยก็มีอยู่ 2 ลักษณะคือ Copy แบบ relative นะครับ หรือว่าแบบสัมพัทธ์เนี่ยนะครับ คือ Copy คือเขาจะ เปลี่ยนไปตามตำแหน่งของแถว แถวละคอลัมน์นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ คือให้เขา ข้อมูลเขาเปลี่ยนแปลงไปตาม ตัวเลขพวกนี้เลยนะครับ ไม่ต้องไปล็อกไปอ่านเหมือน dollar sign นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เราสามารถจะใช้ Copy ปั๊บได้เลย ให้เขาอ่านตามความเปลี่ยนแปลงของข้อมูลนะครับ แต่ถ้าหาก นะครับ ถ้าหากว่าการ Copy สูตรแบบ absolute นะครับ อันนี้แน่นอนเราต้อง Copy แน่ๆนะครับ อย่างตัวเนี้ย Copy ตัวนี้ว่าตัวนี้ใช้สูตรใช่ไหมเราต้อง Copy มาเมื่อ Copy มาปั๊บ ถ้า เราไม่ล็อกเงื่อนไขให้เขาอ่านที่นี่นะครับเขาก็จะอ่านไม่ถูก เพราะ มันไม่รู้ไปอ่านที่ไหนเพราะนั้นเราต้องล็อกตำแหน่งให้เขามาอ่านนะครับอันนี้ก็คือ VLOOKUP ความแตกต่างนะครับเนี่ยเป็นแบบ absolute นะครับ ลักษณะที่ จะเป็นการอ้างอิงเซลล์ใดเซลล์หนึ่งเป็นหลักนะครับหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเป็นหลักเพราะนั้นเราจะอ้างอิงชุดนี้เป็นหลักนะครับโดยการใช้เครื่องหมาย dollar sign เข้าไปนะครับพองี้ปุ๊บเนี่ยการ Copy สูตรนะครับCopy สูตรผิดพลาดนะครับผิดพลาด <laughs> ผิดพลาดอะไรต้องตรวจสอบนะครับตรวจสอบก่อน M M6 M6 ใช่ไหมถูกต้อง L L2 VLOOKUP H4 คะแนน จากนี่ H4 ดูจากนี่แล้วก็มาใช้สูตรนะครับอันนี้ไม่ใช่ นะครับ ส่วนค่านี้นะครับส่วนค่านี้เอาทำไมแสดงเป็นอย่างนี้อันนี้ก็คือการใช้สูตรเหมือนกันนะครับอันนี้มันถ้าใครเจอแบบนี้นะครับก็ไม่ต้องตกใจนะก็คือว่าความกว้างของคอลัมน์เรามันน้อยไปนะครับขยับนิดนึงนะครับก็ขยับไม่พอ นะครับอันนี้เขาจะแสดงนะครับ แสดงทั้งวันเวลานะครับอันนี้แสดงทั้งวันเวลาก็คือสูตร เนี่ย นะครับอันนี้ก็เสริมเข้าไปนะครับแสดงทั้งวันเวลานะครับ สูตรนี้นะครับ เท่ากับ now แล้วก็วงเล็บ นะครับถ้าสูตรนี้เราจะใช้คำว่า today today ก็คือ ไม่ต้องลงเวลานะครับลงเฉพาะวันนะครับอันนี้ความแตกต่างนะครับ โอเคอันนี้เรามาลบตัวนี้ก่อนปุ๊บ นะครับ ลบตัวนี้ไปปุ๊บเกรดเนี่ยเกรดก็ยังจะอ่านข้อมูลให้อยู่นะครับข้อมูลที่เขาจะอ่าน ก็คือเขาจะรอที่ H4 นะครับพอ H4 ป้อนเข้ามา H4 ป้อนเข้ามาสัก80อ่ะไม่ได้สิ H4 มันต้องผลรวมใช่ไหมครับ ผลรวมจากนี่มา H4 sum นะ54โอเค นะครับ จากนั้นก็ แสดงสูตรโอเคแล้วจากนี้นะครับเราก็ sum นะครับเฮ้ยเรา sum ทีละแถวก็ได้นะครับแต่มันช้าถูกต้องไหมครับมันช้าใช่ไหม สู้เราเป็นไงครับ Copy แบบไหนครับ Copy แบบ relative ใช่ไหมครับ แบบ Copy โดยไม่มีเงื่อนไขนะครับปึ๊บมานะครับอันนี้คือ sum แต่ถ้าหากว่า Copy แบบนี้ จะเป็น Copy แบบที่2นะครับคือล็อกนะครับล็อก ใช้อะไรครับ dollar sign ใช่ไหมครับจากนั้นก็สามารถที่จะ Copy ด้วยการใช้หลักการเหมือนเดิมลงมาได้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ครอบคลุมหลายสูตรอยู่นะครับสูตรที่1ทบทวนสูตรที่ 1 ก็คือการใช้ VLOOKUP สูตรที่ 2 ก็คือใช้คำสั่ง if นะครับแล้วแสดงค่า true ค่า false อันนี้ก็คล้ายๆไอ้เครื่องมือนะครับเนี่ยรายการเบิกจ่ายเครื่องมือเนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้ครั้งก่อนที่แสดงไป แล้วให้เขาแสดงเขาว่าครบไม่ครบ นั่นหมายความว่าเรา if ถ้ามันเท่ากันนะครับ ให้แสดงครบ ถ้ามันไม่เท่ากันก็แสดงไม่ครบใช่ไหมครับแต่ของเรานี่มีเงื่อนไขก็คือมีเวลาเรียนนะครับ มีเวลาเข้ากิจกรรมอ่ะถ้าน้อยกว่า 60เราให้ตกอ่ะนะครับ ก็คือไม่ผ่าน ถ้ามากถึงจะให้ผ่านนะครับ เราก็สามารถจะใช้สูตรนี้ได้นะครับ นักเรียนก็เอาไปประยุกต์กันนะครับ ก็แสดงลงมาในเกรดได้นะครับจากนั้นก็สูตรที่ 3 นะครับ สูตรที่ 1 VLOOKUP สูตรที่ 2 if นะครับ true and false นะครับ แล้วก็แบบที่ 3ใช้ today นะครับ today ก็คือแสดงเฉพาะวันนะครับ แล้วก็อันนี้สูตรที่ 4 นะครับ สูตรที่ 4 ก็ให้แสดงทั้งวันและเวลานะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับ Microsoft Office Excel นะครับ เท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ